ทำไมขนมนมเนยต่างๆ มันถึงกระตุ้นสิวได้ หมอเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ หมอเราก็เลยศึกษาแล้วก็ค้นคว้าปรากฏว่าพวก dairy product ขนมหวานนมเนย รวมถึง saturated fat ก็คือพวกอาหารที่มันมีไขมันสูงๆ มันไปกระตุ้นเจ้าตัว เอ็ม ที โอ อาร์ ซี วัน กับ ฟ็อกซ์ โอ วัน ชื่อเนี้ยมันสำคัญยังไง พวกเนี้ยมันจะไปกระตุ้นการอุดตันของเจ้าต่อมไขมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดการอุดตันสิวมันก็จะเริ่ม develop ตัว เอ็ม ที โอ อาร์ ซี วัน เนี่ยจะไปกระตุ้นทำให้การผลิตน้ำมัน sebum production เนี่ยผลิตออกมา หน้าก็จะมันสิวก็จะขึ้น อีกอันหนึ่งก็คือทำให้เกิดการอุดตันของรูเปิด อุดตันรูเปิดก็ทำให้เกิดสิวอุดตันนั่นเองนะคะ ก็คือภาวะ hyperkeratinization พวกเนี้ยสรุปเลย กินอาหารหวาน dairy product ขนมนมเนย สุดท้ายนะคะทำให้เกิดการผลิตตัวน้ำมันออกมาเยอะเกินไป แล้วเกิดการอุดตันอุดรูเปิด ออกไม่ได้ก็กลายเป็นสิวที่เราลูบแล้วสะดุดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานวิจัยชัดเจนอ่านี่เลยนี่เลยตาม pathway นี้เลยนะ เพราะฉะนั้นควรจะงดนะจ๊ะเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ อาหารที่ทำให้เกิดสิวคือขนมหวานเบเกอรี่นะคะบลูเบอรี่ชีสพายนะคะ อะไรต่างๆเนี่ยก็งดได้ก็งดเพื่อผิวที่ดีนะคะ